ทุนสำหรับธุรกิจนะคะที่หากต้องการการเติบโตนะคะก็สามารถที่จะมาใช้ทางเลือกนี้ในการนำทุนไปพัฒนาธุรกิจได้นะคะแล้วต้องเรียนว่าตั้งแต่ที่เราตั้งมาเรื่อยๆเนี่ยบทบาทของตลาดทุนก็มีมากเพิ่มขึ้น ที่เห็นในหน้านี้นะคะท่านจะสังเกตได้ว่าเป็นโลโก้ของบริษัทใหญ่ๆนะคะของไทยทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่า IRCP นะคะ PTTEP นะคะหรือว่ามาในช่วงถัดไปนะคะ Indorama CPALL ธนาคารกรุงไทยพวกนี้เป็น ธุรกิจสำคัญของประเทศที่เข้ามาระดมทุนในช่วงต่างๆ ได้เลยนะคะเรามีบทบาทสำคัญดังนั้นเนี่ยเราเองตัวพนักงานเองหรือตัวอาคารตัวตึกตัวผู้บริหารนะคะก็ต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดีนะคะดังนั้น
ครับ
อย่างที่เรียนว่าอาคารตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องดูแลเรื่อง ESG เรื่องอะไรด้วยนะคะ ก็จะเป็นช่วง 50 ปีนะคะที่เรา อันนี้จะเป็นท่าน ประธานกรรมการตลาดทรัพย์ที่บอกว่าเป็นหนึ่งในที่มีชื่อห้อง
ครับใช่ห้อง
สังเวียนค่ะแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ท่าน เรียกว่าพูดไว้นะคะเป็นสิ่งที่คนตลาดหลักทรัพย์ต้องยึดถือคือสิ่งที่ถูกต้องคือถูกต้องแม้ไม่มีใครทำสิ่งนั้น
อืม
สิ่งที่ผิดคือผิดแม้ทุกคนทำสิ่งนั้น
อืม
ก็ยึดให้ทุกคนถือไว้เพราะว่า integrity ก็เป็น value อันสำคัญของพนักงานตลาดหลักทรัพย์
ครับ
หนังสือได้หมดนะคะที่สามารถจะยืม
ส่วนมากหนังสือภาษาอังกฤษทั้งนั้นเนี่ยนะ
มีทั้งอังกฤษและไทยค่ะมีทั้งอังกฤษทั้งไทยแต่ต้องเรียนว่าหนังสือที่เกี่ยวกับ
อ๋อ
business แล้วก็ ESG ถ้าต้องการภาษาอังกฤษที่นี่น่าจะมีเยอะที่สุด นะคะค่ะ เกือบ 20,000 กว่าเรื่องนะคะยืมได้ตั้งแต่เป็น physical เป็น book ก็ได้หรือเป็นอีบุ๊กก็ได้
คนยืมเยอะ ที่ยืมไปนะ
เดือนนึงจิเข้าใจว่าเป็นหลักหลายพันค่ะอาจารย์
เป็นหลายพันเล่ม
ใช่ค่ะหลายพันค่ะยืมคืนนะคะ transaction ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็หนังสือหลักๆที่เรามีจะเป็น investment กับ business เดี๋ยวอาจจะขอเชิญห้องนู้นด้วยค่ะพอดีว่าห้องนี้เป็นห้องที่เราเพิ่งเปิดมา2 ปีค่ะเราเรียกว่า Set FinLab
อันนี้ก็จะ เหมือนประมาณว่า มีการอวตารตัวเองเป็นตัวละครอย่างเงี้ยค่ะ
เลือกได้เลยค่ะเอาตัวไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีการถ่ายรูปค่ะ
มองกล้องมองกล้องโอ๊ยโทษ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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะ support เนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ค่ะเราก็ใส่ชื่อ
เล่นก็ได้ค่ะ ไม่เล่นนิดหน่อยก็ได้ค่ะ จะได้ให้ทำมัน โอเค
ค่ะ แล้วตอนนี้เราจะให้แบบว่า
สมมุติอายุก็ได้ค่ะสมมุติก็ได้ค่ะ
เป็นเหมือน ต่อไปแล้วเราก็ถามว่า เราจะถามว่าแต่ละเดือนเป็นอีเมลข้างในได้ค่ะ แต่ละเดือนว่าการเรียนรู้ข้างในเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วจะส่งอีเมลกลับไปให้
Monster เองที่ จริงๆก่อนหน้านี้เรามีอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะเรา intro ของ Money Monster แต่ตอนนี้ เวอร์ชันใหม่เนี่ยเราปรับนะคะให้ Monster คราวนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเท่านั้น จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วย เพราะว่าเราเรื่อง ESG เราอยากจะเน้นนะคะ ก็เลยจะเพิ่มตัว Monster พวกนี้เข้ามา แล้วก็เราก็เพิ่มฮีโร่ของเราด้วยนะคะ ก็จะเป็น intro นิดนึง สิ่งตรงนี้ใช้เวลาประมาณสัก5 นาทีแต่ว่าไม่ต้องดูก็ได้ เพราะว่ามันจะไม่มีบรรยายอะไรส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแนะนำตัว monster ค่ะที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ typical เหมือนกับว่าให้relate กับตัวเราเองนะคะ ว่าเป็นหนุ่มสาว ที่ต้องต่อสู้กับ Money Monster นะคะ ที่เห็นนะคะภาพอันนี้จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ทำให้เห็นส่วนต่างๆ คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดทุนไทยนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดหลักทรัพย์อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีสองข้างด้านซ้ายขวาที่เป็น stakeholder ต่างๆ เดี๋ยวเราจะมีนะคะวิดีโอ mapping โปรแกรมนะคะ เพื่อที่จะเล่าให้ฟังง่ายๆ คนที่มาก็จะได้เห็นภาพว่าเอ๊ะตลาดหลักทรัพย์ทำหน้าที่ยังไงนะ ตลาดทุนมันทำหน้าที่ยังไง สั้นๆ ง่ายๆ
ภาพที่เห็นอยู่นี้ เรียกว่า SET Ecosystem นี่คือสิ่งที่จะบอกว่า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นกลไกที่สำคัญในตลาดทุนยังไง เริ่มจากฝั่งซ้าย เราเรียกว่าฝั่งเจ้าของกิจการ ส่วนฝั่งนี้เราเรียกว่าฝั่งผู้ลงทุน ผู้คนทั้งสองฝั่งนี้มาเชื่อมโยงกันผ่านกลไกของตลาดหลักทรัพย์ ระหว่างเจ้าของกิจการ ผู้ลงทุน และตลาดหลักทรัพย์ทำให้กลไกตลาดทุนขับเคลื่อนไปได้ยังไง